ก้อง-สมเกียรติ กับเส้นทางนักบิดโมโตจีพีที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ โมโตจีพี 2025 ผ่านไปแล้ว 4 สนามท่ามกลางการลุ้นแชมป์สุดเข้มข้น ขณะเดียวกันแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยก็ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการเชียร์เกมความเร็ว เพราะนี่คือฤดูกาลแรกในประวัติศาสตร์ที่มีนักแข่งรถโมโตจีพีชาวไทยคนแรกลงแข่งขัน ก้อง-สมเกียรติ จันทราฮีโร่นักบิดชาวไทยเป็นบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของไทยฮอนด้าหลังเปิดตัวโครงการ Race to the Dream ในปี 2561 และทำงานอย่างหนักด้วยการเริ่มต้นนำระบบ Racing Academy อย่างจริงจังมาใช้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยเป็นครั้งแรก โดยมีเป้าหมายผลักดันนักแข่งไทยคนแรก เข้าสู่การแข่งขัน MotoGP ซึ่งเป็นการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบระดับสูงสุดของโลกให้ได้ในปี 2025 ซึ่งมันคือภารกิจที่ยากสุดๆ และหากมององค์ประกอบณเวลานั้นแทบจะมองไม่เห็นความเป็นไปได้ในเวลานั้น ไทยฮอนด้าปรับโครงสร้างสายงานมอเตอร์สปอร์ตใหม่แทบทั้งหมด เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทาง Racing Academy มาตรฐานระดับโลกซึ่งนั่นคือกุญแจสำคัญของโรดแมปนี้ เริ่มต้นด้วย Honda Academy Thailand เพื่อสร้างพื้นฐานและเฟ้นหาเด็กไทยวัย 9-14 ปีก่อนก้าวสู่ความท้าทายในการแข่งขันรายการ Honda Thailand Talent Cup เมื่อเติบโตขึ้นมีอายุระหว่าง 15-20 ปี เพชรเม็ดงาม จากโครงการนี้จะถูกคัดเลือกเข้าสู่ศึกดาวรุ่งชิงแชมป์เอเชีย รายการ Asia Talent Cup ก่อนจะผลักดันสู่ Junior GP และ MotoGP Rookie Cup สองรายการสำคัญของศึกดาวรุ่งชิงแชมป์โลกซึ่งมีปลายทางที่การแข่งขันระดับโลก World Grand Prix ในรุ่น Moto3 Moto2 และจุดสูงสุดคือ MotoGP เวลานั้น ก้อง-สมเกียรติ คือนักบิดระดับเยาวชนของ Honda ที่ฉายแววอย่างโดดเด่นด้วยดีกรีแชมป์จากรายการ Asia Talent Cup 2016 ดาวรุ่งชาวไทยถูกผลักดันขึ้นสู่ศึกดาวรุ่งชิงแชมป์โลก รายการ CEV Moto T Junior World Championship ในปี 2017 ถึง 2018 ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นหัวหอกของโครงการ Honda Race to the Dream ในปี 2019 ด้วยการถูกโปรโมทเข้าสู่ Moto2 World Championship ในปีนั้น เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ก้อง-สมเกียรติ ใช้เวลาฝึกฝนและพัฒนาฝีมือถึง 3 ปีก่อนที่ชัยชนะครั้งแรกในรุ่น Moto2 จะมาถึงในการแข่งขันอินโดนีเซียนอกรังปรี 2022 ซึ่งนั่นเป็นผลจากความพยายามทุ่มเทฝึกฝนอย่างหนัก ภายใต้การสนับสนุนทุกด้านจากไทยฮอนด้า ขณะที่หัวหอกอย่าง ก้อง-สมเกียรติ เดินหน้าสร้างผลงานใน Moto2 เขาเองก็พัฒนาตัวเองทางด้านทักษะการขับขี่ สมรรถนะร่างกายและจิตใจ ไทยฮอนด้าก็ยังคงเดินหน้าพัฒนาโครงการ Honda Race to the Dream ให้ยกระดับอย่างเข้มข้นเพื่อสร้างนักบิดระดับเยาวชนแบบไม่ย่อท้อ และก้อง ทัชกรบัวศรีคือดาวรุ่งคนถัดมาที่ก้าวเข้าสู่การแข่งขันระดับเวิลด์กรังปรีในรุ่นโมโตทรีในปี 2024 ไทยฮอนด้าทำฝันของชาวไทยให้เป็นจริง ในปี 2025 ก้อง-สมเกียรติ การันตีเป็นนักบิดโมโตจีพีชาวไทยคนแรก ด้วยสัญญา 2 ปีกับต้นสังกัดอิเดมิตสึฮอนด้า LCR และกำลังทำงานอย่างหนักหลังผ่าน 4 สนามแรกที่บุรีรัมย์ อาร์เจนตินา สหรัฐอเมริกา และล่าสุดที่กาตาร์ด้วยพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง การปรับตัวจากโมโต2สู่โมโตจีพีไม่ใช่เรื่องง่ายนักแข่งแต่ละคนใช้เวลาแตกต่างกัน ด้วยน้ำหนักรถแข่งที่เพิ่มขึ้น พละกำลังเครื่องยนต์ที่แตกต่างมหาศาล เทคโนโลยีและระบบสั่งการต่างๆ ที่ต้องทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ รวมถึงความเร็วระดับสุดยอดนั่นนำมาซึ่งงานยากในการค้นหาความลงตัว ก้อง-สมเกียรติ เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์คลาสในช่วงเวลาที่ท้าทายของ Honda ในการพัฒนารถแข่ง RC 213V เพื่อกลับสู่ความยิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้ง ซึ่งนอกจากการจดจ่อกับการปรับตัวกับรถแข่ง MotoGP ซึ่งเป็นงานสุดหินแล้วนักบิดไทยยังต้องทำงานอย่างหนักร่วมกับวิศวกรของ HRC เพื่อค้นหาพื้นฐานของรถแข่งคันใหม่ ประกอบกับการเดินทางแข่งขัน 22 สนามทั่วโลก จึงเหมือนการเริ่มต้นทำงานใหม่ในสนามที่ลงแข่งขัน ซึ่งแม้จะเป็นงานสุดหินแต่เลือดนักสู้จากประเทศไทยไม่มีคำว่ายอมแพ้แน่นอน โดยในทุกๆกรังปรีนักบิดชาวไทยก็สร้างความพอใจให้กับทีมในแง่ขององค์การยกระดับความเร็ว โดยสุดสัปดาห์นี้จะเป็นการแข่งขันสนามที่ 5 ของฤดูกาลที่เซอร์กิโตเดเฮเรสอังเคลนิเอตอโตประเทศสเปนในรายการสเปนิชกรังปรีซึ่งจะยังคงเป็นงานที่ท้าทายความสามารถอย่างมาก และถือเป็นสนามแรกในโซนยุโรป เมื่อภารกิจในการสร้างนักแข่งไทยใน MotoGP สำเร็จ ไทยฮอนด้ายังคงสานต่อโปรเจกต์ใหม่ The Next Successor คือการค้นหาผู้สืบทอดรุ่นต่อไป หรือพูดกันง่ายๆ ก็คือการปั้นนักบิดไทยคนต่อไปที่จะก้าวขึ้นมาสานต่อความสำเร็จในแบบเดียวกันนี้ ปัจจุบันโครงการ Honda Race to the Dream ยังคงเดินหน้าเฟ้นหานักบิดไทยฝีมือดีอย่างต่อเนื่อง เพราะการพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย คือภารกิจที่ไม่สามารถหยุดเดินได้แม้แต่ก้าวเดียว และนี่คือเส้นทางจากจุดเริ่มต้นไปสู่ความฝันที่ไม่มีวันหมดของไทยฮอนด้า